หวัดดีครับทุกท่านครับ มาพบกับผมครับช่อง อิสานบ้าน นายเพชรครับมื้อนี้พา ทุกท่านมาเบิง ตั๊กแตนปาทังก้าครับ หลังจากที่ผมเลี้ยงครับ ผมเลี้ยงลงเลี้ยงได้ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มื้อครับ หลังจากที่ออกจากไข่ นะครับ ไข่สองขีดครับ ไข่สองขีดนะครับ ขีดละ หนึ่งพัน บาท เบิ่งเอาโลครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ ไข่สองขีด ก็ประมาณ เอ่อ หกเจ็ดพันตัวนะครับ หกเจ็ดพัน ประมาณเนี้ยนะฮะ อีกสักประมาณ อีกสักประมาณ อ่า สามมื้อ ถึงเจ็ดมื้อมันก็จับคู่เนาะครับ แล้วก็นับไปอีกเจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อก็ลงไข่ครับ ผสมพันธุ์แล้วก็ลงไข่นะครับ อาหารมันก็บ่มีหยังครับ มีหญ้าครับ หญ้าทุกชนิด หญ้าใบใหญ่ทุกชนิดนะครับ แล้วก็เสริมด้วย ใบตองกล้วยนะครับ ใบตองกล้วยครับ ใบตองกล้วยก็กินดีครับ อัปเดตครับ อัปเดต ถ้าใครสนใจนะครับ ไข่ขีดละ หนึ่งพัน นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เสียงฟ้าก็ฮ้องอึมๆ ฝนใกล้สิมาแล้ว นะครับ เบิ่งมันกินครับพี่น้อง กินคักกินแน่ กินโพดกินเหลือ กินบ่ลืมหูลืมตาครับ ให้อาหารสามเวลาครับ สามเวลา เช้า เที่ยง แลงครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว แล้วก็ การดูแลรักษาก็ระวังแต่ มดมาเจาะนะครับ มดมาเจาะช่วง ช่วงออกไข่ใหม่ๆครับ แต่ว่าช่วงมันใหญ่ส่ำนี้แล้วก็ ระวังแต่มดแดงทรายนะครับ มดแดงทรายใหญ่ แล้วก็ เอ่อ มันกัดกันครับ กัดกันก็ตายเนาะครับ ให้อาหารบ่พอก็กัดกันนะครับ กัดกัน กัดกัน เสียงฟ้าอึมๆครับพี่น้อง ตกให้ชุ่มเย็นหน่อยนะครับ ปล่อยให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆครับ แม่นเบิดครับ ตั๊กแตนปาทังก้าโมไข่นะครับ เลี้ยงแค่ สี่สิบห้า วันนะครับ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันก็ได้ขายแล้วนะครับ ขายทั้งไข่ ขายทั้งไข่ ขายทั้งตัวนะครับ ไข่ขีดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โลละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ตัวมันครับ ตัว ตัวมันขายโลละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทครับ นะครับ รายได้เสริมครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกาปลูกหญ้านะครับ เตรียมปลูกหญ้าลงหญ้าแล้วนะครับ ลงหญ้าไว้ให้นะครับ หลังจากที่ทดลองเลี้ยงแล้วนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ใกล้สิเข้าเดือนหนึ่งแล้ว ถือว่าโอเคครับ ทีนี้เราก็ปลูกหญ้าวันนี้ครับ ปลูกหญ้าเลี้ยง เต็มสติงแล้วนะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยง ปลูกหญ้าเลี้ยงนะครับ หญ้าเนเปีย หญ้า อ่า อย่างก่อนเนาะ อีกอันหนึ่ง หญ้าบราซิลนะครับ หญ้าอิสราเอลบ่อันหนึ่ง หญ้าใบใหญ่นะครับ หญ้าใบใหญ่ โอ้ย อันนั้นทิ่มลงไป สมพ่อบ่เห็นอันหนึ่งพูนะครับ <laughs> แนวหนีบทางเข้า หญ้าใบใหญ่ หญ้าเนเปียครับ เป็นตั๊กแตนกินแล้วมักขนาดครับ มันก็ได้กิน กินยาเนเปียหรือยา อ่า บราซิล ยาอันนั้นนี่แป๊บเดียวครับ เกลี้ยงตะนะครับ อันนี้ผมเสริม เสริมแค่เสริมใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยก็จะทำให้ตั๊กแตนขี่เป็นก้อนนะครับ ขี่แข็งขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ให้ ให้กินให้สลับนะครับ สลับหญ้านะครับ ให้เอายา เอาหญ้าเป็นหลักนะครับ เอาหญ้าเป็นหลักที่จะให้ตั๊กแตนนะครับ ถ้าบ่มีอีหลีกะใบตองกล้วยให้ได้ครับ แต่ว่าก็อย่าให้หลายนะครับ อย่าให้ดุนะครับ อย่าให้ติดต่อกัน อย่าให้ติดต่อกันเกินสามวันนะครับ นอกนั้นก็ให้หญ้าเนเปียนะครับ สนใจคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเราคอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ทุกท่านดูการกินครับ กินคักกินแน่ครับ กินครับ ลงมากิน เยอะมากครับ ไต่ขึ้นเทิงนะฮะ เขาก็เอาเอ่อ ท่านมะพร้าวนะครับ เข้ามาให้มันเกาะเนี่ยนะครับ เกาะท่านมะพร้าว เกาะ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  เกาะตอนมันลอกคราบนะครับพี่น้อง เกาะตอนมันลอกคราบครับ ให้มันลบลบลอกคราบบ่ซั่นกะกัดกันตายอีกครับ กินกันพร้อมนะครับ ตอนลอกคราบนะครับ ถ้าถ้าลอกคราบเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ทุกท่าน เดี๋ยวคลิป คลิปยกย่อยกสะดุ้งกาทาเบิงอีกจักหน่อยนะครับ เข้าฤดู ฤดูฝนแล้วนะครับ เข้าฤดูน้ำหลากก็น่าจะได้คลิปอยู่นะครับ คลิปยกย่อยกกระดุ้งนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิป เกษตรเกษตรเลี้ยงตั๊กแตนไปก่อนนะครับ เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายโตเร็วเลี้ยงง่ายโตเร็วเลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วด้วยนะครับ ไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะครับไม่ได้ซื้อหัวอาหาร ลงทุนแค่ปลูกหญ้ากับซื้อไข่นะครับ ปลูกหญ้ากับซื้อไข่มาซื้อไข่มันนี่แหละครับขีดละพันนะครับ แล้วก็ ลงทุนโรงเรือนสักเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยถึงพันนะครับโรงเรือน ผมก็อยู่ในช่วงทดลองเลี้ยงนะครับทดลองทดลองเลี้ยงสองขีดนะครับ เดี๋ยว เดือนหน้าผมก็ขยายพันธุ์นะครับเอาลงหลายๆกว่านี้นะครับ ทาหญ้าทาหญ้าป่งก่อนนะครับทาหญ้าเกิดก่อนหญ้ากำลังเกิดนะครับ ตั๊กแตนปาทังก้านะครับตัวลายๆนะครับเดี๋ยวมันแก่อีกจังหน่อยมันจะมี ลายสีเขียวๆนะครับข้างปีกนะครับ มีเฉพาะตัวผู้นะครับตัวผู้จะมีลายสีเขียวๆข้างปีกนะครับตัวแม่ก็ เป็นลายสีส้มๆขึ้นมาจังหน่อยนะครับ ที่ประเมินเบิ่งได้ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบหกเจ็ดพันตัวนะครับ เริ่มจับคู่กันครับมีแล้วนะครับ จับคู่ นะครับ จับคู่แล้วก็ ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วก็ นับไปอีกเจ็ดมือครับเจ็ดมือเขาก็ เอา กระบะ ห้องไข่นะครับ กระบะนะครับใส่ ทรายนะครับใส่ทรายใส่ทรายประมาณสัก สองสองนิ้วนะครับความลึก สองนิ้วสองนิ้วนะครับ ประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วนะครับความลึกมันนะครับ แล้วตั๊กแตนมันก็สิเจาะ ลงไข่นะครับ เอาหางมาเจาะ ลงไข่ไข่มันก็เป็นซอนะครับเป็นซอเป็นซอลงใน ในทรายที่เราเอามาวางให้มันนะครับ อ่ะโอเคครับทุกท่านครับ ยังไงก็ฝากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดติดตาม ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ครับช่อง อิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบพ้อกันใหม่นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ